ต่อไปครับภาวะตัทธิต ไอหกตัวคือตตานยะตตนะตานกนะใช้ลงแทนภาวะศัพท์อย่างเดียว รู้อย่างไรว่าใช้แทนภาวะศัพท์อย่างเดียว อ่าเพราะเขาชื่อเขาบอกภาวะตัทธิตณปัจจัยในตัทธิตนี้เหมือนกันกับณปัจจัยในโคตตัทธิตราคาทิตัทธิตสมุตัทธิตทัสสถิตัทธิต พึงพิจารณาบทสำเร็จเทียบเคียงกันดูเราเข้าใจวิธีคิดแล้วใช่ไหม อ่าก็เขียนไว้เป็นอย่างนั้นแหละให้ดู นะครับตาปัจจัยกันตาปัจจัยในตัทธิตนี้เหมือนกับกันตาในสมุหตัทธิต ต่างกันที่ศัพท์แทนคือในสมุหตัทธิตแทนสมุหศัพท์ส่วนในภาวะตัทธิตนี้แทนภาวะศัพท์ถ้าแปลว่าความเป็นสหายตาความเป็นแห่งสหาย ก็แปลเป็นภาวะตัทธิตถ้าแปลว่าประชุมแห่งสหาย อ่าเป็นสมุหตัทธิตชนะตาประชุมชน ก็เป็น สมุหตัทธิตถ้าแปลว่าความเป็นแห่งชน ภาวะตัทธิตเนี่ยฮะ ต่างกันตรงนี้ที่คำแปล แล้วก็นัยปัจจัยนะครับ นัยปัจจัยเมื่อลงแล้วให้ลบนะทิ้งทุกครั้ง ให้ลบนะทิ้งทุกครั้ง เหลือแต่ยะ เป็นปัจจัยที่เนื่องด้วยนะไหมฮะนัยปัจจัย เนื่องไหม เนื่องด้วยนะ เมื่อเนื่องด้วยนะเนี่ยลงแล้วต้องลบทิ้งทุกครั้งนะครับแต่พิเศษหน่อยหนึ่งว่า เหลือแต่ยะแล้วแปลงยะกับพยัญชนะที่สุดศัพท์เป็นรูปต่างๆจะเจอเยอะเดี๋ยวพอไปเรียนอาขยาตก็สามารถทำได้อีกใช่ไหม ลบหนึ่งวิธีการ ก็คือว่าลบอะสระที่สุดศัพท์ คงยะไว้ได้บ้าง นะครับเช่น อาโลขยัง นะครับ อาโลขยัง อาลัสยัง คือถ้าไม่ลบไม่แปลงก็ คงยะไว้ นะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นสระอยู่ที่สุด สองลบสระที่สุดศัพท์แล้วลงอีอาคมหน้ายะได้บ้าง ดูเลย เหมือนอัคยาตเลย มัชละบวกยะปัจบวกนยะปัจจัยลงอีอาคมเป็นมัชริยังความตนีใช่ไหม แต่บางมติก็บอกลงอียะปัจจัยไปเลยหมดเรื่องนะครับ ปัจจัยนอกแบบ มีเยอะนะครับที่เราเรียนนี่เฉพาะในแบบนะที่อยู่นอกแบบอีกมหาศาล มหาศาลาเลย ไปค้นเอาเอง ผู้ใดต้องการโดยพิสดารก็ไปค้นเอาเอง อิสริยังมาจากอิสระศัพท์ลงนยปัจจัย ลงอิอาคม อาลสยังก็เหมือนกันนะครับเป็นอาลสะ ลงยะปัจจัยเออลงนยปัจจัยลงอิอาคมเป็นต้นนี่นะ สาม ศัพท์ที่มีตาพยัญชนะเป็นที่สุดให้แปลงยะกับตาเป็นจะจะได้เช่นปันดิจังกับบันดิตะเป็นบันดิจังอาธิปัจจังความเป็นใหญ่อาธิปติ นะครับ พหุสัจจังก็คือพหุสุตะ แปลงยะกับตะเป็นจะจะมุทธะสัจจัง ก็คือ มุทธะ สติ นะครับลบอีแล้วก็เหลือตะ แปลงตะกับยะเป็นจะจะ เป็นมุทธะสัจจัง เป็นต้นเนี่ยนะ จำให้ได้ก็แล้วกันครับ ว่ามันแปลงเป็นอะไรบ้างโหเยอะไปหมดอ่ะ สี่ศัพท์ที่มีรอลิงพยัญชนะเป็นที่สุดให้แปลงละกับยะเป็นละละเช่น โกสลังเวปุลังเป็นต้นนะครับโกสละกุศละนั่นแหละ กุศละที่แปลว่ากุศลเนี่ย ด้วยอำนาจนยปัจจัยจึงเอาอุเป็นโอต้องพลึดใช่ไหม แล้วก็เป็นโกละโกสละ แล้วก็แปลงยะกับละเป็นละละอีกทีเป็นโกสลัง เวปุลังก็มาจากวิปุละที่แปลว่าไพบูลย์ นะครับด้วยอำนาจนยปัจจัยจึงวิการอีเป็นเอ แล้วก็แปลงยะแห่งนยปัจจัยกับ ละตัวนั้นเป็นละละ จึงเป็นวิปุลัง นะครับ ศัพท์ที่มีนะและนะเป็นที่สุด นะครับคือนอนเองกับนอนหนู ศัพท์ที่มีนะและนะเป็นที่สุดให้แปลงยะให้แปลงยะ ให้แปลงกับยะคือแปลงนะกับยะเนี่ยนะทั้งสองเนี่ยเป็นยะยะเช่นสามัญยัง สามัญยังเนี่ยเดี๋ยวจะ นี่สามัญยังนี่ มาจากคำว่าสมณะก็ได้สมณะสาภาโวสามัญยังแปลง ยะกับนอนเนนเป็นยะยะ สมานังสมานานังสมานะที่แปลว่าเสมอที่วันนั้นผมถามใครว่า สามัญญะตัวเนี้ยแปลว่าอะไร บางท่านก็บอกแปลว่าความเป็นแห่งสมณะบางท่านก็แปลว่า ความเสมอ เห็นไหมมาจากสมานะสอเสือมอมานอหนู มอม้าสระอานอหนูสมานะที่แปลว่ามีอยู่ ก็แปลงยอยักษ์กับนอหนูตรงนั้นเป็นสามัญยังเหมือนกัน การุณยังมาจากคำว่าการุณาใช่ไหม มาจากคำว่าการุณาทีฆะพรามมันยังพรามณะเนี่ยนะเคลันยังก็มาจากคิลานะ เดี๋ยวลองทำดูก็ได้ หกศัพท์ที่มีทอทหารพยัญชนะเป็นที่สุดให้แปลงทะกับยะเป็นชะชะเช่นโสหัชชังมาจากสุหทะเนี่ยสุหไทยเนี่ย อะไร โกสัจชังแปลว่าความเกียจคร้านมาจากคำว่ากุสีทะ กุสีทะ ข้อเจ็ดนะครับศัพท์ที่มี สะพยัญชนะเป็นที่สุดนะครับสะสะพยัญชนะเป็นที่สุดให้แปลง สะกับยะเป็นสะสะเช่นโปริสังเห็นไหมโปริสังบุรุษ เข้าใจว่าโปริสเนี่ยภาษาอังกฤษจะเอานี่ไปใช้หรือเปล่าโปริสเนี่ย มันเหมือนกันเหลือเกิน เฉพาะมนศัพท์ให้ลงสะอาคมที่ณก่อนนะครับ ให้ลงสะที่ณก่อนแล้วก็แปลงสะกับยะเป็นสะสะโอ้นี่หลายขั้นตอนเลยนะครับ จริงๆก็มีอยู่แค่สองตัวนั่นแหละโสมนัสโทมนัสเนี่ย เฉพาะมนศัพท์นะครับเขาบอกว่าให้แปลงยะกับสะเป็นสะสะ อ่าแปลงยะกับสะเป็นสะ แล้ว มาสะเป็นสะสะได้ไหนให้ลงสะอาคมที่มนะก่อนก็เป็นมนสะ แล้วก็แปลงสะอาคมกับยะเป็นสะสะอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นโสมนัสสังโทมนัสสังที่เราเรียนอภิธรรมกันนะโสมนัสสหคตังทิฏฐิคตสัมปยุตตังสสังขาริกังอสังขาริกังว่าไป อ่า นี่ก็ ต่อมาครับศัพท์ที่มี พยัญชนะเป็นที่สุดอยู่ในกาวักจาวัก ตอประตักวักปอปลาวัก ให้แปลงยะเหมือนพยัญชนะที่สุดศัพท์ คือถ้าจะบอกว่าซ้อนพยัญชนะก็ได้ที่มีรูปเหมือนกันน่ะ ใช่ไหมซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันเช่นเนปกัง มาจากคำว่า เนปกัง แล้วก็เนปกะเนปกะแล้วก็แปลง ยะกับกะเป็นกะกะ รัชชัง มาจากคำว่าราชะใช่ไหม แล้วก็แปลงชะกับยะเป็นชะชะ เพราะอยู่ในวรรคนี้นะก็ห้าตัวเราไปไล่วรรคเอาแล้วกันนะครับโอปมังมาจากคำว่า อุปมาใช่ไหมแปลงยะกับมะเป็น มะมะเป็นโอปมัง เป็นต้นนะครับ แปดข้อ จริงๆท่านมีต่อไปอีกว่าตาวักตาวักมันก็ไปพ้องกับตรงโน้นนะครับที่ว่า แปลงเป็น อ่านะนะบ้างเป็นนอนหนูบ้างอะไรนั่นน่ะก็เลยไม่ได้รวบรวมไว้ต่างหาก ไปดูต่อไปนะครับ ไปดูการแจกวิพัฒน์ ไปดูการแจกวิพัฒน์ การแจกวิพัฒน์ในตัทธิตนี้ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัทธิตอื่นๆเนี่ยแจกเหมือนกันเลยมักจะแจกเหมือนกันแต่ว่าตัทธิตนี้ไม่เหมือนนะครับปัจจัยทั้งห้านี้เป็นนปุงสกลิงอย่างเดียว แจกอย่างกุละ นะครับตาตานยะตาตนะตานกนะทั้งห้านี้เมื่อลงแล้วบทสำเร็จต้องเป็นเอกานปุงอย่างเดียว แล้วก็แจกอย่างกุละ นะครับ ส่วนตาปัจจัยนะครับตรงนี้นะเป็นอิทธิลิง อย่างเดียวแจกอย่างกัญญาหกตัวห้าตัวเป็นนปุง อีก หนึ่งตัวเป็นอิทธิลิงนะครับ นี่ต้องกำหนดไป วิธีทำครับ ในรูปวิเคราะห์บทหน้าเป็นนามนามฉัตถิเอกะแจกตามลิงและกลันของตน สองภาวะศัพท์เป็นปุงลิงเอกวจนะ นะครับ เป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะปุงลิงเรียงไว้เป็นที่สองต่อจากบทหน้าก็คือเป็นภาโว สามในบทสำเร็จนำมาเฉพาะบทหน้าลบวิภัตติทิ้งเสียใช้เข้าหารูปเดิมและลงปัจจัยภาวะตัดทิศตามบทสำเร็จ แล้วก็ตัดทิศนี้สำเร็จแล้วเป็นนามนามไม่เป็นคุณนามนะครับ จบแล้ว โอ้เขาแถมมาอีกนี่นอกหลักสูตร การแปลภาวะตัดทิศ อ่าใครที่ใครที่ ยังเรียนวิชาแปลเนี่ย ต้องจำตรงนี้ให้ได้นะ แปลไม่ถูกเขากินศัพท์นะครับเป็นภาวะศัพท์ก็จริงแต่แปลไม่ถูกเขากิน นะ การแปลภาวะตัดทิศลงหลังศัพท์นามนามนาม แปลว่า ความเป็นแห่งบัณฑิตภาโว บัณฑิตจังนี่แปลว่าความเป็นแห่งบัณฑิต ใช่ไหม เนี่ย ลงหลังศัพท์คุณนามและตาปัจจัย แปลว่าความที่แห่งจุดๆเป็นเช่นคตะคตตาความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นผู้ไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ อะไรล่ะ กุสีตาภาโวความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นผู้เกียจค้านอย่างเงี้ยนะ สามลงหลังศัพท์ที่ประกอบด้วยยุปัจจัยแปลว่าความเป็นคืออันเช่นคมนะภาโวคมนะตาความเป็นคืออันไป อย่างเงี้ยนะครับ ลงหลังศัพท์อธินัตถิแปลว่าความที่แห่งมีอยู่ไม่ไม่มีเช่นปูวานังนัตถิปูโว เออขอไป อ่าไม่ใช่นัตถิปูโว อ่านัตถิภาโวความที่แห่งขนมทั้งหลายนัตถิมีอยู่ อธิปูโวความที่แห่งขนมทั้งหลาย อ่ามีไม่มีอะไร อืมเนี่ยนะ ตกลงเข้าใจนะคำแปลก็ไปดูเอาแล้วกัน สังเกตศัพท์ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ดูตัวอย่าง เห็นไหมตตาปัจจัย บทหน้าก็บอกว่าจันทสาภาโวจันทตัง ศัพท์หน้า ศัพท์หน้าให้ประกอบเป็นฉัตถีวิพัฒน์เอกะใช่ไหม อ่า จันทะเป็นปุงลิงลงฉัตถีก็เป็นจันทสะ ภาโวตลอดเลยนะครับภาโวภาโวเนี่ยนะ เป็นบทสำเร็จ ลบวิพัฒน์ของบทหน้าแล้วก็ลงปัจจัย ตามบทสำเร็จนี่ในที่นี้ลงตตาปัจจัยก็เป็นจันทตังแปลว่าอะไรจันทตัง ความเป็นแห่งพระจันทร์นะครับ บัณฑิตสาภาโวปันดิจังทำไมถึงเป็นบัณฑิจัง นัยยะปัจจัยลบนัยยะและทำไมไม่ทีฆะไม่วิการ อ่าเพราะมีพยัญชนะสังโยคให้คงเดิมนะครับ แล้วก็ลบนะเหลือแต่ยะแปลงนะกับตะที่บัณฑิตะเป็นจะแล้วทำไมต้องเป็นจะจังอ่ะ อ่าเพราะทั้งห้าตัว เขาบังคับว่าต้องเป็นนาปูสกลิงต้องรู้ที่มาที่ไปเขานะเดี๋ยวไปปันดิโจเขาอีกอ่ะ อ่าเดี๋ยวเป็นบัณฑิจาเขาอีกอ่ะมันก็ต้องดูนี่เขาบังคับตนะปัจจัยครับศัพท์พวกนี้ใช้น้อยมากครับปุถุนัชปุถุชนะตนังความเป็นแห่งปุถุชน ปุถุชนะสาภาโวปุถุชนะตนัง ความเป็นแห่งปุถุชน นะแล้วก็ตามุทุโนภาโวมุทิตามุทุตา นะครับ ความเป็นแห่ง บุคคลผู้อ่อนโยน ความเป็นแห่ง ความอ่อนโยนก็ได้มั้งชื่อว่ามุทุตานะครับ แล้วก็ มุทุตานะครับ แล้วก็ วิสมัสสะภาโวเวสะมัง ลงอะไรปัจจัยณปัจจัย สังเกตถ้าลงณปัจจัยเนี่ยก็จะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยฮะแต่ว่าจะวิการ แล้วก็เนกานะปุงเป็นเวสมังวิสมังเป็นเวสมัง ไม่เสมอ กณปัจจัยลามณียสาภาโว ลามณียกังใช่ไหม ลามณียกังก็เหมือนกับกณปัจจัยตรงโน้นคือมีอำนาจพฤติมีอำนาจทีฆะมีอำนาจวิการ แต่ว่าเมื่อลงแล้วต้องลบณข้างหลังทิ้งเหมือนกันถึงแม้ว่าจะอยู่หลังแล้วก็ อ่าเป็นนปุงลามณียกัง เห็นไหมลามณีเป็นลามณีด้วยอำนาจณปัจจัยทีฆะ ใช่ไหมครับ นิยะเนี่ยนะ นี่ได้แล้ว เข้าใจนะครับวิธีขั้นตอนเข้าใจนะ แต่นี่ลอง เรามาคิดดู มุทิตา แปลว่า ความพลอยยินดีใช่ไหม ตรงนี้เขาเอาตาปัจจัยทำเป็นนามจ้ะ อ่ามุมุทธาตุในความบันเทิงรื่นเริงยินดีแล้วก็บวกตาปัจจัยในนามในกิริยากิจเมื่อไม่ลบไม่แปลงสุดท้ายให้ลงอีอาคมสำเร็จมุทิตาใช้ตาปัจจัยเป็นนามอย่างพุทโธเป็นต้น เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ไม่ใช่ตัดทิศ อ่าไปเลย ถ้าอย่างนี้ก็ยากเหมือนกันนะ แต่ถามว่า เรารู้ได้ไงว่าตรงนี้ไม่เป็นตัดทิศ นะ ดูที่ไหนอ่าบอกไว้ยัง บอกไปแล้วตัดทิศคือเอานามนามมาลงปัจจัยใช่ไหม กริยากิจก็ดีนามกิจก็ดีเอาธาตุมาลงปัจจัยอืม ก็มันไม่รู้อ่ะนะมันเป็นไปได้ยังไง แจกเท่าไหร่ก็แจกไม่ได้ <laughs> ถ้าตรงนี้สิใช่ ปะโม ปะโม ทะนี่เลยใช่ ปะโมทตาเนี่ย นะครับ บันเทิงทั่ว ใช่ไหม เคยเจอไหมปราโมทชัง แปลว่าอะไร ความปราโมท ความยินดีความรื่นเริงบันเทิงใจเนี่ยอ้าว อะไร อ่าปะโมศัพท์เดิมวะเนี่ยปะโมทะเนี่ยปะโมโทเนี่ย ทัสสะ ภาโว เป็น ปาโมชชัง ที่เป็นปาก็เพราะว่าลงนยปัจจัยใช่ไหม ใช่ไหม นยะเมื่อลงแล้วต้องทีฆะต้นศัพท์ซึ่งเป็นอ่านนั้นให้เป็นอาแล้วก็ธาตุที่มี ทะเป็นที่สุด ใช่ไหมครับธาตุนี่อยู่ในวรรคไหน ฮะตะถะทัทนะ ตะวรรค จริงๆธาตุที่เขาแปลงเป็นช้าๆมีไหมมีเนี่ย อ่าธาตุที่มีอ่าไม่ใช่ธาตุนะศัพท์ที่มีธาตุเป็นที่สุดให้แปลงยะกับธาตุเป็น ช้าๆอืมเนี่ยปราโมทปราโมทชัง ใช่ไหม เดี๋ยว มีศัพท์ไหนกันล่ะ เนี่ยนะ ใช่ไหม ก็ได้อยู่แล้วไม่มีไม่มีปัญหา ก็เป็นไร รัตทัสสะ ภาโว รัตถ ตาแล้วก็ไปแจก เป็นรัตถตายะเพราะความที่แห่ง เห็นไหม ความที่แห่งวัตถุนั้นอันบุคคลได้แล้วเห็นนั้นชื่อว่ารัตตา ความที่แห่งวัตถุนั้นอันบุคคลได้แล้ว เนี่ย เนี่ยนะ แล้วก็อะไรอ่ะ คมนะ คมนัต ตังทำยังไงคมนัตตัง คอควายมอม้านอหนู ทอเต่า จุดตอเต่านี่คือหิตคมนัตตังแปลว่าอะไร ความเป็นคืออันไปอ้าวคะมะ นัสสะ ภาโว เป็น คมนัตตังแล้วก็ไปแจกเป็นคมณตานะคมณตัตตาอะไรอย่างเงี้ย อ่าเคลันยัง แปลว่าอะไร อ่าความเป็นแห่งคนมีไข้ อ่า ตรงนี้มาจากคำว่า คีลานะเพราะฉะนั้นไปเห็นสระเอสระเอลองพลิกไปข้างบนที่เป็นขี้ได้ไหม อย่างเงี้ยนะ เนี่ยไม่ใช่เขาเป็นสระเออยู่แล้วก็ไปให้เป็นอย่างอื่นอีกนะผิดนะ แล้วก็เป็นอะไร คีลานัสสะ ภาโวเป็นเคลันยังความเป็นแห่งคนมีไข้ ชื่อว่าเคลัญญะ ลงนยปัจจัยใช่ไหม ลบนะทิ้งเหลือแต่ยะแปลงยะกับนะตรงนี้เป็น ยะยะและสาเป็นอะก็ได้ นะครับเป็น เคลันยังแล้วก็ด้วยอำนาจณปัจจัยให้วิการอีเป็น เอได้ นะครับวิการอีเป็นเอได้ ที่มีอะไรอีกตัวนะ เพเตยะ ตา อ่าความเป็นผู้เกื้อกูลแก่บิดา อ่า เนี่ยเขาเรียกตัดทิศซ้อนตัดทิศนะ เนี่ย อ่า ต้องเป็นอะไรอ้าวทำได้ครับอ้าว ทำคำว่า เป เตยะซะก่อน แปลว่าอะไร อ่าตั้งว่าไงเกื้อกูลแก่บิดา ก็คืออียะเอยปัจจัยใช้ในอัตแทนหิตศัพท์ในสัทธนิติอ่ะ ไปตูหิตัง อะไรล่ะเป็น อ่าเปต เปเตยะนะครับ คือเอาอีเอาอีที่ปิตุเนี่ยเป็น เอ นะครับแล้วก็ลบนี่ทิ้งเสีย ลงเอยะ ปัจจัยอียะเอยะปัจจัยในฐานะตัดทิศตอนนี้ถามว่าหิตศัพท์มาอย่างไรก็มาจากในสัทธนิติที่เขาบอกว่าอียะสามารถแทนหิตศัพท์ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าศัพท์ก็ได้นะตรงนั้นแหละเอาตรงนั้นมานอกแบบ ดูอริยะเขาคิดเนี่ยคิดแบบอริยชนน่ะนะ ตอนนี้ก็เอาเปเตยะเนี่ยมารวมอีกทีหนึ่งว่า เปต เป เตยะสะ ภาโวเป็น อาเปเตยตาลง ตาปัจจัยใช่ไหมอืมเนี่ย นี่เขาเรียกตัดทิศซ้อนตัดทิศอ่าอภยตัดทิศนะครับตัดทิศนี้มีปัจจัยสองตัวคือถาถัง มีสัมปัจจัยด้วยเหรอ ฮะ พ่อสำหรับโอ้ประธานอภัยโอ้โหมันใกล้ๆกันเนี่ยมัน สำหรับลงที่หลังสรรพนามแทน ประกาศศัพท์ อย่างเดียวนะครับแทนประกาศศัพท์อย่างเดียวที่ตะกี้ สัพพโสอ่ะผมสงสัย นะฮะ มันมีปัญหาว่าโสนะโสนอกแบบหรือเปล่าต้องไปดูอริยะนะ วิธีทำในรูปวิเคราะห์บทหน้าเป็นสรรพนาม บังคับเลยว่าบทหน้าเป็น สรรพนามนะครับมีลิงวจนะวิภัตเสมอกับปกาลศัพท์ถ้าข้างหน้าเป็นสรรพนามข้างหลังเป็นนามนามนี่มีตัดทิศเดียวคือ อ่าอภยตัดทิศนะครับ สองนะครับปกาลศัพท์เป็นปุงลิงแจกวิภัตตามคำแปล เรียงไว้เป็นที่สองต่อจากสรรพนาม แล้วก็แจกได้ทั้งเจ็ดวิภัตเลยนะครับ เจ็ดวิภัตเลยแต่ที่เราพบในคำแปลเนี่ยไม่กี่วิภัตหรอกนะครับ นะ สามในบทสำเร็จนำมาเฉพาะบทสรรพนามลบวิภัตทิ้งเสียชักเข้าหารูปเดิมแล้วลงปัจจัยอภยตัทธิต ตัดทิศนี้สำเร็จแล้วเป็นอภยยศัพท์ แจกวิภัตไม่ได้คงรูปอยู่อย่างเดียวมีคำแปลว่าประการ ที่บอกว่าตัดทิศนี้สำเร็จแล้วเป็นอภยศัพท์นะอภยศัพท์กลุ่มไหน อุปสรรคนิบาตอารัปนะ หรือ บอกการ นิบาตนิบาตบอกอะไร อ่านิบาตบอกการทั้งหมดไปจากอภยตัทธิต อ้าวดู อ่านี่ก็ เขาบอกว่าในอภยตัทธิตลงปัจจัยสองตัวคือถาถังใช่ไหม ถาถัง แล้วก็ ข้างหน้าให้เป็นสรรพนามตลอดเลย สรรพนามนั้นท่านก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นวิภัตอะไร ให้อยู่ที่ประกาศศัพท์จริงๆแล้วเป็นได้ทุกวิภัตนะครับโสปกาโลตถา อะไร ตังปกาโลตถาเตนะปกาเลนะตถาตัสสะปกาลัสสะตถาอย่างเงี้ย เป็นได้ทั้งเจ็ดวิภัตติเลยแต่บทสำเร็จขชักเข้าหารูปเดิมแล้วก็ลงถาปัจจัย แต่นี้ผมแสดงตัวอย่างไว้เฉพาะ เท่าที่เห็นเป็นปฐมาบ้างเป็นตติยาบ้าง เพราะว่าเท่าที่พบส่วนมากเนี่ยยังแห่งประการนั้นมีไหมตั้งแต่แปลมาเคยเจอไหมไม่มีเลย ผมก็เลย เอามาเฉพาะสองอันเนื่องจากว่าประการัตถานั้นในบาทบอกประการนั้นสัมพันธ์ได้สองอย่าง คือสัมพันธ์เป็นลิงคถาก็ได้ก็คือมาจากโสปกาโลเนี่ยตถาอันว่าเหมือนอย่างนั้นใช่ไหม นั่นแหละมาจากเนี่ยฮะ อันว่าเหมือนอย่างนั้นก็คืออันว่าประการนั้นนั่นแหละแต่นั่นแปลว่าอันว่าเหมือนอย่างนั้น เป็นลิงคถา ยถา ยถาอันว่าฉันใดมีไหม ใครลองแปลเสร็จเลยเนี่ยมีแต่แปลโดยประการใดฉันใดนะนะ อัญญถาโดยประการอื่นใช่ไหม เนี่ยสัพพถา โดยประการทั้งปวงนะครับ แล้วก็กระถังประการไรอย่างไร นะครับอันว่าประการไรกระถังประการไรอย่างไร ไม่เคยเออ เขาก็ไม่แปลว่าโดยด้วย เขาแปลว่า กระถังอย่างไรก็ต้องประกอบเป็นปฐมา อืมใช่ไหมประกอบเป็นปฐมา กระถังโดยประการไรมีไหมก็ไม่เคยเจอนะ เนี่ยนะกระถังอย่างไรเฉยๆอีถังประการนี้อย่างนี้นะครับเขาลบวิภัตติไป ถ้าไปเจอตถาว่าประการนั้นโดยประการอันว่าประการนั้นก็ต้องประกอบเป็นโสปกาโลนะครับ ตถาโดยประการอย่างนั้นก็เป็นเตนะประการเลนะ โดยสรุปก็คือสรรพนามเป็นวิเศษณะของนามมาแหละ แล้วลงปัจจัยสรรพนามเป็นวิเศษณะของนามคือประการละศัพท์ นะครับลงปัจจัยสำเร็จเป็นอัพยตัทธิตจะเลือกเอาลงถาลงถังก็ได้ แล้วก็เป็นอภยศัพท์ คือมันลงได้ก็จริงอะแต่ว่าดูได้ว่าเขาใช้อะไร อ่านี่ก็เรียกว่า ให้อิสระแบบ แบบเผด็จการ อ่าเท่าที่ผมนึกนะมีมีแค่นี้ครับ มีนอกจากนี้ไหม ยังตีอ่ะ ด้วยประการและชนี ผมว่าน่าจะมีนะมันนอกแบบนะต้องไปดูนอกแบบนอกแบบนะอย่างสัพพโสผมก็ยังข้องใจอยู่อะอย่างอัญญถาโดยประการอื่นเนี่ยก็เป็นอัญเยนะประการเลนะ ถ้าก็แปลว่า ซึ่งประการอื่นนะ อันยังประการลังเป็นอัญญถาเหมือนกัน แต่เขาไม่มีใช้ไม่มีแปล ไม่มีแปล นี่ก็จบแล้วครับตัดที